สวัสดีครับ ผมอาจารย์นพดล ทองสุรวิโรจน์นะครับ ในคลิปนี้ ผมจะมาพูดถึงเรื่องของการเขียนรหัสอุปกรณ์ และไดอะแกรมการทำงานของระบบนิวแมติกนะครับ เรามาดูประโยชน์ของการเขียน รหัสและอุปกรณ์ไดอะแกรมการทำงานของระบบนิวแมติกก่อนนะครับหนึ่งเลยนะครับ ที่เราต้องเขียนเนี่ยก็คือเพื่อให้มี ความเป็นมาตรฐานเดียวกัน นะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในการอ่านวงจร 2. มีหมายเลขกำกับอุปกรณ์เพื่อความสะดวกในการตรวจสอบวงจรและเปลี่ยนซ่อมอุปกรณ์ได้รวดเร็ว 3. มีไดอะแกรมในการทำงานเพื่อให้เข้าใจหลักการ ลักษณะงานได้ง่าย และเข้าใจการทำงานได้รวดเร็ว ขึ้น 4. บอกรายละเอียด เกี่ยวกับตำแหน่งและหน้าที่ของอุปกรณ์ เมื่อกี้เราก็ได้ดูแล้วนะครับ ได้ทราบแล้วว่าการเขียนรหัสอุปกรณ์เนี่ยนะครับมีประโยชน์อย่างไรนะครับ ดังนั้นการเขียนรหัสอุปกรณ์นะครับ การเขียนแบบโดยใช้ตัวเลขเนี่ยนะครับ ก็จะใช้การเขียนแทนอุปกรณ์ในวงจรมี 2 วิธีด้วยกันนะครับหนึ่งเลยนะครับเป็นการ เขียน โดยการเรียงลำดับตัวเลขนะครับ 2 เป็นการแบ่งกลุ่ม ตัวเลข เรียงตามลำดับ การวางอุปกรณ์นะครับ ครับเรามาดูนะครับ การ เขียน แบบเรียงลำดับตัวเลขนะครับ การเขียนแบบ เรียงลำดับตัวเลขนั้นนะครับ เราจะแบ่ง เป็น2ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนที่1ผมให้เป็นอุปกรณ์ให้สัญญาณนะครับ ในส่วนด้านล่างนะครับ นี่ผมให้เป็นส่วนที่1นะครับ ส่วนด้านบนผมให้เป็นส่วนที่2นะครับ คืออุปกรณ์ควบคุมและการทำงานนะครับ แบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับ ในการเขียน ตัวเลขนะครับ หากเป็นอุปกรณ์ให้สัญญาณนั้น เราจะต้องเริ่มที่อุปกรณ์ตัวแรก นะครับ จะเริ่มที่ การลงรหัสคือ 0.1 นะครับ หากเป็นตัวที่2ก็จะเป็น 0.2 นะครับ หากมีตัวที่3ก็จะเป็น 0.3 นะครับ ส่วนในกลุ่มที่2นะครับหรือในส่วนที่2นะครับอยู่ด้านบนนะครับ ในการเขียนก็จะเหมือนกันนะครับให้เขียนจากซ้ายมือ ไปขวามือนะครับแล้วจากด้านล่าง ขึ้นด้านบน นะครับ การเริ่มต้น นะครับอุปกรณ์ ควบคุมและการทำงานเนี่ยนะครับ จะเริ่มต้นจากซ้ายมือเริ่มต้นที่ 1.1 เป็นต้นนะครับ 1.1 1.2 1.3 1.4 นะครับ แล้วขึ้นมาบรรทัด ขึ้นมาแถวถัดไปนะครับ 1.5 1.6 1.7 1.8 1.9 1.10 1.11 1.12 นะครับ การเขียน แบบเรียงลำดับตัวเลขแบบนี้ นะครับ จะเกิดความยุ่งยากในการเปลี่ยนซ่อมอุปกรณ์นะครับในกรณีที่มีอุปกรณ์จำนวนมาก เช่นมีกระบอกสูบ4ใบ นะครับ แล้วเกิดการเสียที่อุปกรณ์ ตัวที่ 1.133 เราจะไม่ทราบเลยนะครับว่าอุปกรณ์ตัวนั้น เป็นอุปกรณ์ตัวไหน นะครับหรือทราบก็จะยุ่งยากต่อการ ตรวจสอบนะครับหรือล่าช้าในการตรวจสอบนั่นเองนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ ในแบบที่2นะครับเมื่อกี้ผมพูดในแบบที่1นะครับในแบบที่2ก็คือ การแบ่งกลุ่ม ตัวเลข เรียงตามลำดับการวางอุปกรณ์นะครับ การวางอุปกรณ์นะครับในแบบนี้เป็นที่นิยมนะครับ เราจะวางในแถวที่1นะครับแถวที่1เป็นอุปกรณ์ทำงานเช่นมอเตอร์ลมหรือกระบอกสูบนะครับ ในแถวที่2นะครับ แถวที่2เนี่ยนะครับผมให้เป็น วาล์วเมนหลัก นะครับ แถวที่3ให้เป็นอุปกรณ์ให้สัญญาณ นะครับ อุปกรณ์วาล์วเมนหลัก นะครับในแถวที่2เนี่ยก็คือเป็น วาล์วที่คอย บังคับให้ก้านสูบเคลื่อนที่ ออก หรือเข้าโดยรับสัญญาณจากวาล์วให้สัญญาณนะครับ ฉะนั้นแถวที่3ก็คืออุปกรณ์ให้สัญญาณอุปกรณ์ให้สัญญาณ ก็คืออุปกรณ์ที่ ให้สัญญาณลมสั่งให้กับวาล์วเมนหลักทำงาน นะครับเพื่อบังคับให้ก้านสูบเคลื่อนที่เข้าหรือออกนะครับ ส่วนแถวที่4นะครับ เป็น แหล่งจ่ายลมนะครับ ส่วนแถวสุดท้ายนะครับเป็นอุปกรณ์ช่วยนะครับ แถวนี้ นะครับ ผมให้เป็นแถวที่5นะครับ ผมให้เป็นแถวที่5นะครับ ในการเขียนนะครับ แบบเรียงลำดับการวางอุปกรณ์นี้นะครับ ให้เขียนจาก ซ้ายมือไปขวามือนะครับ ให้เราดูแถวที่1ก่อนนะครับแถวที่1คืออุปกรณ์ทำงานถ้าเป็นกระบอกสูบที่1ให้เราเขียนเลยครับ 1.0 ด้านหลังจุดทศนิยมจะเป็น0เสมอนะครับ1ก็คือกระบอกสูบที่1นะครับ 2.0 อันเนี้ยก็คือกระบอกสูบที่2ถ้ามีกระบอกสูบที่3ก็เป็น 3.0 ครับ กระบอกสูบที่4ก็เป็น 4.0 นะครับแต่ให้เขียนจากซ้ายมือไปขวามือนะครับ ส่วน ในแถวที่2คือวาล์วเมนหลักนะครับวาล์วเมนหลักเนี่ยนะครับ เราจะเริ่มเขียน 1.1 นะครับด้านหลัง จุดทศนิยมจะเป็น1เสมอ นะครับ ส่วนหมายเลข1ด้านหน้าหมายถึงวาล์วเมนหลักของกระบอกสูบที่1นะครับ อันนี้เป็นวาล์วเมนหลักของกระบอกสูบที่2ก็จะต้องเป็น 2.1 นะครับ ถ้ามีวาล์วเมนหลักของกระบอกสูบที่3ก็เป็น 3.1 นะครับที่4ก็เป็น 4.1 นะครับ ลำดับต่อไปเรามาดูในแถวที่3นะครับในการลงรหัสอุปกรณ์นะครับ ในอุปกรณ์ให้สัญญาณนั้นนะครับก็เขียนจากซ้ายมือไปขวามือเช่นกันนะครับถ้าเป็นวาล์วที่ให้สัญญาณ ก้านสูบเคลื่อนที่ออกนะครับจะลงท้ายด้วยเลขคู่นะครับ ด้านหลังจุดทศนิยมจะเป็นคู่เสมอนะครับ1หมายถึง วาล์วให้สัญญาณกระบอกสูบที่1ทำงานนะครับ จุด2หมายถึงสั่งให้ก้านสูบเคลื่อนที่ออกนะครับ ด้านนี้นะครับสั่งให้กลับก็จะต้องเป็น 1.3 นะครับ1ก็หมายถึง วาล์วให้สัญญาณกระบอกสูบที่1.3หมายถึงสั่งให้ก้านสูบเคลื่อนที่ กลับหรือเคลื่อนที่เข้าสุดนะครับ ตัวนี้ต้องเป็น 2.2 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 2.3 นะครับ หากมีกระบอกสูบที่ 3 ก็จะเป็น 3.2 แล้วก็ 3.3 นะครับ ส่วนในแถวที่ 4 นะครับ แหล่งจ่ายลมนะครับ ในการกำหนดนะครับ ด้านหน้าจะเป็น0เสมอและตามด้วย นะครับ ด้านหน้าจะเป็น0เสมอ 0.1 นะครับ ตัวแรกนะครับ ด้านหลังจุดยม ด้านหน้าจุดเชื่อมจะเป็น0เสมอนะครับ ถ้าหากมีตัวที่2ของ ชุดแหล่งจ่ายลมเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น 0.2 นะครับ ถ้ามีตัวที่3ก็ 0.3 นะครับ อันนี้คือมาตรฐานที่กำหนดไว้ให้เรา ลงรหัสอุปกรณ์หรือ ในการเขียนนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ เรามาดูในอุปกรณ์ช่วยนะครับ ในอุปกรณ์ช่วยนะครับ เราต้องเข้าใจก่อนนะครับ ในอุปกรณ์ช่วยนะครับ ด้านนี้เป็นด้านหัวลูกสูบ นะครับ ด้านนี้เป็นด้านก้านสูบนะครับ หากเป็นวาล์วด้านก้านสูบจะควบคุมความเร็วตอนออก นะครับ หากเป็นวาล์ว ด้านหัวลูกสูบจะเป็นวาล์วควบคุมความเร็วตอน เคลื่อนที่กลับนะครับ ควบคุมความเร็วตอนออกจะลงท้ายด้วย 0.2 หรือลงท้ายด้วยเลขคู่ นะครับ ยกตัวอย่างตัวนี้นะครับ นี่เป็น 1 1 คือวาล์ว อุปกรณ์ช่วยของกระบอกสูบที่ 1.02 ลงท้ายด้วยเลขคู่นะครับ หมายถึงควบคุมความเร็วตอนเคลื่อนที่ออกนะครับ ด้านนี้ก็เป็น 1.01 หรือ 1.03 ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ต้องเป็น 2.02 นะครับ ตรงนี้ก็เป็น 2.01 นะครับ อันนี้คือการใส่รหัส นะครับ อุปกรณ์ นะครับ การแบ่งกลุ่ม ตัวเลขเรียงลำดับ การวางอุปกรณ์นะครับ เรามาดู การเขียน รหัสอุปกรณ์โดยใช้ ตัวอักษร กันนะครับ การใช้ตัวเลข ไปแล้วนะครับ เรามาดูการใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ การใช้อักษรนั้นจะใช้เครื่องหมาย บวก และลบ ร่วมกับ อักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ นะครับ การเขียนนะครับ มีอยู่ด้วยกัน 2 วิธีด้วยกันนะครับ การเขียนนั้นจะใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่เนี่ยแทนกระบอกสูบหรือมอเตอร์ลมเลยนะครับ แบบที่ 1 เลยจะเป็นแบบ alphabetic sequence นะครับ แบบที่ 2 จะเป็นแบบ alphabetic vicinal flow diagram นะครับ เรามาดูแบบแรกก่อนครับ แบบ alphabetic sequence นะครับ alphabetic sequence นะครับ จะใช้เครื่องหมายอักษรภาษาอังกฤษ ตัวพิมพ์ใหญ่ นะครับ ตามด้วยเครื่องหมายบวกและลบนะครับ A หมายถึงกระบอกสูบที่ 1 หรือกระบอกสูบ A B หมายถึงกระบอกสูบ B C หมายถึงกระบอกสูบ B นะครับ เครื่องหมายบวกหมายถึงก้านสูบเคลื่อนที่ออก เครื่องหมายลบหมายถึงก้านสูบเคลื่อนที่เข้านะครับ เช่น A บวก B บวก A ลบ B ลบนะครับ ผมยกตัวอย่างให้นะครับ นี่ครับ เช่น A บวก B บวก นะครับ ถ้าหากผมเขียนเป็น A บวก A ลบ B บวก B ลบ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ เรายังไม่ต้องดูวงจรครับ แต่เราสามารถทราบแล้วครับว่าการทำงานกระบอกสูบไหนทำงานก่อนหลังนะครับ กระบอกสูบ A เคลื่อนที่ออก กระบอกสูบ A เคลื่อนที่เข้า และตามด้วยกระบอกสูบ B เคลื่อนที่ออก แล้ว B เคลื่อนที่เข้านะครับ หรือเคลื่อนที่กลับนะครับ ทำให้เราเข้าใจได้รวดเร็วขึ้นนะครับ โดยที่ยังไม่ต้องอ่านวงจรนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ เรามาดู แบบที่2นะครับ แบบ ใช้อักษรนะครับ แบบ Alphabetic Vicinal แบบ Alphabetic Vicinal Flow Diagram นะครับ แบบ Alphabetic Vicinal Flow Diagram นั้น นะครับ การเขียนเนี่ยนะครับ จะใช้ อักษรภาษาอังกฤษ นะครับ ตามด้วยเครื่องหมายบวกแล้วก็ลบพร้อมกับใช้ลูกศร นะครับ ในการเขียนนะครับ ในแบบนี้นะครับ A หมายถึงกระบอกสูบที่ 1 ครับ แล้วก็ B นะครับ หมายถึงกระบอกสูบที่ 2 นะครับ นะครับ ตัวพิมพ์ใหญ่ A บวก A ลบ B บวก B ลบ นี่คือกระบอกสูบนะครับ ส่วนแถวล่างนะครับ แถวล่าง A1 A0 B1 B0 อันนี้เป็น A เล็ก B เล็กนะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์วาล์วนะครับ ในการทำงานนะครับ จะเมื่อเรากดปุ่ม Start สัญญาณลมนะครับ ลูกศรนี่คือสัญญาณลมนะครับ สัญญาณลมจะมาสั่งให้ A บวกนะครับ เมื่อ A ออกสุดนะครับ ก้านสูบ A ก็จะมากด A เลยครับ A0 นะครับ กด A0 ทำงาน A0 จะสั่งให้ B ลบนะครับ เมื่อ B0 โทษทีครับ เมื่อ A ลบ หรือ A เคลื่อนที่กลับสุดนะครับ A จะมาสั่งให้เป็น A0 นะครับ วาล์ว A0 ทำงาน วาล์ว A0 จะสั่งให้กระบอกสูบ B เป็น B บวกนะครับ ก็คือเคลื่อนที่ออก เมื่อกระบอกสูบ B เคลื่อนที่ออกสุดนะครับ กระบอกสูบ B นะครับ จะกดวาล์ว B1 นะครับ วาล์ว B1 ทำงานปล่อยลม สั่งให้ตัวกระบอกสูบ B เคลื่อนที่กลับนะครับ กระบอกสูบ B เคลื่อนที่กลับสุดนะครับ ก็จะมากดวาล์ว B0 นะครับ จะมากดวาล์ว B0 ให้ทำงานนะครับ ถ้าหากผมกดปุ่ม Start ค้างไว้นะครับ การทำงานของวงจรนี้ก็จะเป็นวงจรอัตโนมัตินะครับ จะทำงานในกระบวนการนี้ตลอดนะครับ อันนี้คือลำดับในการทำงานของตัวกระบอกสูบนะครับ เรามาดูเรื่องของ motion step diagram นิดหนึ่งนะครับ motion step diagram เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการเขียนลำดับการแสดงการทำงานของกระบอกสูบโดยใช้ไดอะแกรมที่มีความสัมพันธ์กับการเคลื่อนที่ของก้านสูบวาล์วควบคุมกับจังหวะในการทำงานของวงจร ซึ่งเราจะกำหนดไว้ทั้งสองแกนนะครับ ก็คือในแกนแนวตั้งนะครับ แกนแนวตั้งก็คือระยะการเคลื่อนที่ของก้านสูบนะครับ ระยะของก้านสูบก็จะมี 0 หมายถึงเข้าสุดนะครับ 1 หมายถึงก้านสูบออกสุดนะครับ ส่วนแกนแนวนอนนะครับ หมายถึงจังหวะ ขั้นตอนการทำงานของก้านสูบ โดย 1 ช่องหมายถึง 1 สเต็ปนะครับ เรามาดูครับ อันนี้คือกระบอกสูบที่ 1 นะครับ อันนี้คือกระบอกสูบที่ 2 นะครับ อันนี้เป็นแสดงการทำงานแบบเป็นจังหวะนะครับ หรือให้ความสัมพันธ์แบบเป็นจังหวะนั่นเองนะครับ ในกระบอกสูบที่ 1 นะครับ 0 มาถึง 1 นะครับ ก็คือเป็นกระบอกสูบที่ 1 ทำงานนะครับ ในความหมายก็คืออะไรครับ 1.0 บวกนั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าจะเขียนให้เป็นแบบ Arithmetic Sequence นะครับ A ออกสุดนะครับ หรือกระบอกสูบ1ออกสุดนะครับ กระบอกสูบ1ก็เคลื่อนที่เข้าสุดเช่นกันนะครับ ก็คือจาก 0 จาก 1 ลงมา 0 นะครับ อันนี้ก็จะเป็น 1.0 ลบนะครับ ตามด้วยนะครับ เมื่อเข้าสุดแล้วเนี่ยนะครับกระบอกสูบ1เข้าสุดแล้วจะมาสั่งให้ กระบอกสูบ2ทำงานนะครับกระบอกสูบ2จะเคลื่อนที่ออกสุดนะครับ จะเป็น 2 ตามด้วย 2.0 บวกนะครับ แล้วก็ตามด้วย 2.0 ลบนะครับงั้นความสัมพันธ์ระหว่างการเคลื่อนของก้านสูบและการควบคุมจังหวะนี้นะครับ จะเป็นการทำงานนะครับ 1.0 บวก 1.0 ลบ 2.0 บวก แล้วก็ 2.0 ลบนะครับ อันนี้เป็นการทำงานแบบเป็นจังหวะนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ หากการทำงานเป็นจังหวะนะครับนักศึกษาจะเห็นได้เลยครับว่าวงจรเนี้ยผมยังไม่อ่านเลยว่าวงจรนี้ทำงานอย่างไรนะครับ แต่เราสามารถดูได้เลยนะครับว่ากระบอกสูบที่1นะครับเคลื่อนที่ออกนะครับ แล้วก็ค้างไว้นะครับ เห็นไหมครับ กระบอกสูบเคลื่อนที่ออก เสร็จแล้วกระบอกสูบ1นะครับมีการสั่งงานมาที่กระบอกสูบที่2กระบอกสูบ2ทำงานนะครับ กระบอกสูบ2ทำงาน พอทำงานเสร็จแล้วก็สั่งมาที่กระบอกสูบที่1นะครับ ให้กระบอกสูบที่1เคลื่อนที่เข้าสุดนะครับ แสดงว่าอันนี้จะเป็น 1.0 บวกนะครับ 1.2.0 บวก 2.0 ลบ แล้วก็ 1.0 ลบนะครับ เราสามารถเข้าใจได้ ถึงการทำงานของวงจรได้อย่างรวดเร็วนะครับ และการทำงานนั้นก็เป็นแบบเป็นจังหวะนะครับเรามาดูการเขียน motion step diagram นะครับแบบนี้จะเป็นการหน่วงเวลานะครับ หรือมีความสัมพันธ์กับเรื่องของเวลานะครับ เป็นการเขียนลำดับการแสดงขั้นตอนการทำงานของกระบอกสูบโดยใช้ไดอะแกรมนะครับความสัมพันธ์ระหว่างการเคลื่อนที่ของก้านสูบ กับเวลา ที่ใช้ในการทำงานของวงจร นะครับโดยแบ่งเป็น2แกนเหมือนกันนะครับแกนแนวตั้งก็เป็นระยะการเคลื่อนที่ของก้านสูบนะครับก็คือ0หมายถึง ก้านสูบเข้าสุดนะครับ1หมายถึงก้านสูบเคลื่อนที่ออกสุดนะครับแล้วก็ในแนวนอนนะครับก็คือเวลาที่ใช้ในการทำงานของกระบอกสูบ และวาล์วควบคุมนะครับ เรามาดูครับ ในแบบตัวอย่างนะครับความสัมพันธ์นี้นะครับกระบอกสูบที่1นะครับผมให้กระบอกสูบที่1เคลื่อนที่ออกนะครับ2ช่องนะครับ ผมยกตัวอย่างให้ใน1ช่องคือสมมุติให้เป็น1วิแล้วกันนะครับ แสดงว่าก้านสูบเคลื่อนที่ออก2วิครับ แล้วก็ กระบอกสูบ1ออกสุดก็มาสั่งให้กระบอกสูบ2เคลื่อนที่ออก1วินะครับ กระบอกสูบ2ออกสุด นะครับ ก็มาสั่งให้กระบอกสูบ1เคลื่อนที่เข้าสุด นะครับกระบอกสูบ1เคลื่อนที่เข้าสุด ก็มาสั่งให้กระบอกสูบ2เคลื่อนที่เข้าสุด โดยใช้เวลา2วินะครับ อันนี้เราจะสังเกตเห็นได้ว่าก้านสูบ ที่1เคลื่อนที่ออกโดยใช้เวลา2วินาทีนะครับ แล้วกระบอกสูบ2ใช้ ความเร็วในการเคลื่อนที่1วิ นะครับ และมาสั่งให้ กระบอกสูบ1เคลื่อนที่เข้า โดยใช้เวลา1วินะครับกระบอกสูบ1เคลื่อนที่เข้าสุดมาสั่งให้กระบอกสูบ2เคลื่อนที่เข้าโดยใช้เวลา2วินะครับ